ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหมอนีน่านะคะ แม่นๆค่ะ เราจะมาเปิดดวงนะคะของ สิบสอง นักกษัตริย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ ว่าคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ อ่า สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ อ่า ก่อนอื่นขอแนะนำนะคะ อัญมณีเสริมดวง สิบสอง ราศีนะคะ อ่า เป็นกำไลนำโชคนะคะ สำหรับเสริมดวงนะคะ ผู้ที่ดวงตกมีเคราะห์นะคะ อ่า แก้ปีชงนะคะ หรือว่า อ่า คนที่โดนคุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝดน้ำมันพรายนะคะ ก็สามารถมาบูชานะคะ อ่า กำไลนำโชคนะคะ สำหรับท่านที่ชอบ อ่า เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็มาบูชากำไลได้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณหมอจะขอเชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคตนะคะ ว่า อ่า ดวงคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้ได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ถือว่าใครนะคะที่ อ่า กำลัง อ่า อ่า ศึกษาต่อหรือว่าเรียนนะคะ คุณได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ก็มีทา มีโอกาสนะคะที่จะได้ อ่า เข้าไปมีการฝึกอบรมนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมหรือหลักสูตรพิเศษพิเศษนะคะ สำหรับ อ่า ท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ และใครที่ อ่า คิดว่า อ่า จะสมัครเรียนสมัครสอบนะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะ ได้ อ่า เรียนหนังสือหรือว่าสมัครสอบเพิ่มเติมนะคะ ได้มีโอกาสที่ อ่า เข้าเรียนได้นะคะ หรือว่า อ่า ใครที่คิดว่าสมัครงานไว้คุณก็มีโอกาสได้เรียกตัวนะคะ ไปในที่ทำงานนะคะ ส่วนใครที่ อ่า คิดจะลงทุนนะคะ ลงทุนขยับขยายนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะ อ่า ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ อ่า ไม่ควรเสี่ยงนะคะ ในการลงทุนทำธุรกิจใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะ ใครที่ อ่า ทำงานประจำอยู่ก็ให้ทำไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่ อ่า จะทำ อ่า อ่า ธุรกิจนะคะ ก็ อ่า ดวงที่โดดเด่นนะคะ ในสายงานของปีฉลูนะคะ ก็เป็นงานที่ อ่า เกี่ยวข้องกับ อ่า การวาดเขียน การศิลปะ การออกแบบนะคะ หรือเป็นงานที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์งานไอเดียนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะ ก็เป็นงานที่ถูกโฉลกนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของ เอ่อใครนะคะที่คิดว่า ปีนี้นะคะปีฉลูจะมีงานเข้ามามากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะงานหนักแล้วก็รับผิดชอบมากขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะแต่การทำงานนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าสร้างปัญหาสร้างความหนักใจนะคะความเดือดร้อนนะคะให้สำหรับท่านท่านนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะแต่ก็ต้องคบคนก็ต้องระมัดระวังนะคะเลือกคนนิดนึงนะคะก็อาจจะ มีเรื่องมีราวกันในที่ทำงานนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะให้ระมัดระวังคนที่อายุ น้อยกว่านะคะจะใส่ร้ายป้ายสีให้เกิดความเสียหายนะคะในที่ทำงานนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะส่วนในเรื่อง ปีฉลูนะคะ คุณได้ไพ่ แห่งความรักนะคะเป็นพระแม่อุมานะคะกับ พระวิษณุเจ้านะคะหมายความว่าคุณมีโอกาสนะคะใครที่ยังโสดนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูก็มีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะได้แต่งงานได้สุขสมหวังนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะคุณมีโอกาสนะคะได้คนที่ดีนะคะเป็นคู่ที่มีความสุขนะคะเป็นได้คู่ที่รวยนะคะเป็นคนที่หล่อหน้าตาดีนะคะและก็เป็นคู่ที่หนุนนำเกื้อหนุนกันทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะและปีนี้ใครที่ยังโสดนะคุณก็มีโอกาสที่จะแต่งงานเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะก็ถือว่าเป็นปีทองของท่านนะคะส่วนใครที่จะลงทุนนะคะปีนี้ก็ควรที่จะงดหลีกเลี่ยงการลงทุนก่อนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลูนะคะก็ให้ทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือนะคะงานประดิษฐ์ประดอยนะคะงานแฮนด์เมดก็ถือว่าถูกโฉลกนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะส่วนโชคลาภนะคะท่านที่เกิดปีฉลูถือว่าปีนี้นะคะก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะคุณมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนเงินปันผลเงินโบนัสพิเศษพิเศษนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะคุณมีโอกาสถูกมีโชคมีลาภนะคะได้ลาภก้อนใหญ่นะคะสำหรับท่านที่เกิดปีฉลูนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามหมอนีน่าแม่นๆนะคะและส่งกำลังใจมาให้ล้นหลามนะคะ คุณหมอมีเปิดคอร์สนะคะแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้งรวยเงินล้านนะคะเราจะมาปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของท่านนะคะ ด้วยการใช้สีสันนะคะ เข้าไปปรับปรับแต่งนะคะใครที่สนใจอยากจะ ลงทะเบียนเรียนนะคะก็สามารถสอบถามนะคะทางไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะให้คุณเปิดใจนะคะลองเข้ามาเรียนรู้นะคะก็เปลี่ยนชีวิตของท่านได้นะคะก็ขอขอบพระคุณค่ะ